แต่คันที่ 3 คือน่าจะหนักกว่าเพื่อนครับหม้อน้ำแตก สภาพรถประมาณนี้ครับ3คันรวด วันนี้นั่งขายของอยู่ดีๆได้ยินเสียงรถชนกันนะครับทุกคนอยู่หลังร้านเราเลย สาเหตุที่รถชนกันคือลื่นน้ำมันนะครับอันนี้เป็นน้ำมันโซล่านะผมไปดมดูแล้วน้ำมันโซล่าจริงๆด้วยถ้าใครไม่รู้ว่าน้ำมันโซล่าคืออะไรคือน้ำมันดีเซลนะครับน่าจะหกจากรถบรรทุกที่ใส่น้ำมันมาเต็มๆนะครับที่จะไปส่งน้ำมันนะเนี่ยครับทุกคนชนกัน3คันรวดเลยอันนี้หม้อน้ำแตกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหคันหลังหม้อน้ำแตกครับ พี่เขาบอกว่ามันลื่นนะมันเบรกไม่อยู่ ออกจากไฟแดงครับเนี่ยออกจากไฟแดงประมาณสัก50เมตรได้ประมาณ 50-100 เมตรนะครับ ออกจากไฟแดงมาไม่ไกลพี่เขาบอกว่าไม่ได้ออกตัวเร็วครับก็ออกไฟแดงมาปกตินะครับน้ำมันมันก็หกอยู่แค่นี้นะแต่ว่าเหยียบแล้วมันลื่นเลย เบรกกันไม่อยู่ครับ ตำรวจยังไม่มานะ ก็เดี๋ยวรออีกสักพักนึงแหละพี่เขากำลังเคลียร์กันอยู่เลยก็เดี๋ยวน่าจะรอเรียกประกันมานะครับถ้าคันไหนมีเนาะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูน้ำมันครับ นี่ครับกู้ภัยมาพอดีเลย กู้ภัยมาถึงก่อนตำรวจนะครับอันเนี้ยตรงที่มันหกเนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลย ก็กว้างพอสมควรนะครับกินไป2เลนเลย ก็ดูสภาพครับทุกคนคันแรกไม่ค่อยเป็นไรนะเป็นแค่ข้างหลังครับข้างหลังเป็นแค่กันชนนิดเดียวแต่ว่าคันตรงกลางเนี่ยน่าจะหนักอยู่นะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังเนาะแต่คันที่3คือน่าจะหนักกว่าเพื่อนครับหม้อน้ำแตก สภาพรถประมาณนี้ครับ3คันรวด ดีนะครับที่พี่เขาไม่ได้มาเร็วก็ออกไฟแดงกันมาปกตินะครับเนี่ย ระยะทางจากไฟแดงประมาณสัก 50-100 เมตรนะครับ ก็น่าจะทำความเร็วกันได้ไม่เยอะนะครับช่วงนี้ผมไม่อยากจะนึกเลยถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยคือสภาพจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ขนาดเพิ่งจะออกจากไฟแดงนะครับทุกคน โอเคครับทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยก็มาถึงกันแล้วนะครับนู่นครับตำรวจโบกรถอยู่ตรงไฟแดงครับเวลาผ่านไป30นาทีครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังล้างถนนนะส่วนรถคันที่เกิดเหตุก็เคลียร์กันไปแล้วนะครับเนี่ยคันไหนที่ขับไปได้ก็น่าจะขับไปโรงพักนะครับส่วนคันนี้น่าจะเป็นคันอยู่ท้ายเพื่อนนะครับอันนี้หม้อน้ำแตกขับไม่ได้น่าจะรอรถลากนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังทำความสะอาดถนนนะครับก็ถือว่าทำงานได้เร็วมาก เวลาผ่านไปแค่ประมาณ30นาทีเองครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งแล้วนะครับทุกคนถ้าใครใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับถ้าเห็นคราบน้ำเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นคราบน้ำนะถ้าเกิดว่ามันเป็นคราบน้ำมันเหมือนอย่างในคลิปเนี่ยยุ่งเลยนะครับเดินทางปลอดภัยกันทุกเส้นทางครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ